สี่สิ่งที่ผู้เล่นใหม่บอกเลยว่าอย่าหาทำเด็ดขาดมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกัน อย่างแรกนะครับก็คือนี่เลยฮะ Fragile Resin ครับ อย่าเผลอกดแบบปืดเดียวเลยนะ ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการเสียดายโอกาสที่เวลาของเรซินมันจะรีเนาะอย่าหาทำอย่างที่สองครับ นี่เลยระดับโลกครับผม บางคนครับไม่ยอมไปเลื่อนขั้นระดับโลกนะฮะผมแนะนำว่าควรอัพดีกว่านะ อย่ากักไว้เลยนะฮะอย่าหาทำอย่างที่สามครับก็คือนี่ฮะเมื่อก่อนนะครับเวลาเราจะอัพตัวละครเนี่ยเราใช้สมุดม่วงปื๊ดเลยนะฮะทีเนี้ยเห็นไหมฮะ เอ็กซ์ พี มันเกินมาเยอะมาก แบบนี้เสียดายมากๆเลย แนะนำให้ควรแบบใช้สมุดอย่างอื่นนี่แบบนี้ไปก่อน เพื่อทำให้มันเนี่ยเกินมาแค่นิดเดียว จะได้คุ้มกับการอัพตัวละครนั่นเองนะครับผมอย่าหาทำอย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่อง artifact นะครับถ้าคุณยัง เอ อาร์ ไม่ถึง สี่สิบห้า เนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องของ artifact ครับมีอะไรใช้ไปก่อน แล้วถ้าสมมติว่า level สี่สิบห้า เลื่อนขั้นเรียบร้อยแล้วค่อยมาฟาร์ม artifact ครับสำหรับทุกคนนะครับถ้าคิดว่ามีอย่าหาทำเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ